สนามบินในประเทศไทยเป็นอัมพาตท่ามกลางฝูง ชนมหาศาลในช่วงดูร้อนเด็กชายวัยเพียง6 ขวบคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยข้างๆพ่อแม่ที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายนอนประเทศ เกาะแห่งนี้จะสามารถตามหาเด็กที่หายไปเจอ ได้จริงๆหรือสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจับจ้องไปทั่ว ทั้งสนามบินแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะยอม แพ้สนามบินสุวรรณภูมิกลับเลือกงนทางที่ ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงและในเวลาเพียง7 นาทีต่อมาภาพที่น่าเหลือเชื่อก็ปรากฏขึ้น ต่อหน้าต่อตาตลอด7 นาทีแห่งปาฏิหาริย์ นั้นประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงอะไรกัน แน่ จะเปิดเผยเรื่องราวสุดประทับใจที่ทำให้ ต้องกลั้นหายใจช่วงเวลาที่น่าหวาดเสียว ที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันนั้นผมคงไม่มีวัน ลืมไปตลอดชีวิตบ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์ใน ฤดูร้อนทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปใน อาคารผู้โดยสารขาออกของสนามบินสุวรรณภูมิ ผมก็ถอนหายใจออกมาการลากกระเป๋าเดินทาง ฝ่าฝูงชนที่ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเล เสียงภาษาไทยที่ดังมาจากทุกทิศทางในหูของ ผมเป็นเพียงเสียงรบกวนสำหรับการเดินทาง ระยะไกลไปนิวยอร์กประเทศไทยเป็นเพียงจุด พักเครื่องของครอบครัวเราเท่านั้นซาร่า ภรรยาของผมมองแผนที่พลางเอียงข้อด้วยความ สงสัย ส่วนอีวานลูกชายวัย6 ขวบของผมก็จับมือผม ไว้แน่นเขาดูหวาดวิตกเมื่ออยู่ท่ามกลาง ผู้ใหญ่ที่สูงใหญ่แม้แต่ทางไปร้านค้าปลอด ภาษีก็ดูเหมือนเขาวงกตผมเริ่มบ่นในใจคน เยอะเกินไปป้ายบอกทางก็ซับซ้อนแถมยังสื่อสารกับพนักงานไม่ค่อยจะรู้เรื่องอีกทำไม ต้องมาพักเครื่องที่แบบนี้ด้วยนะถ้าเป็น ญี่ปุ่นคงจะคุ้นเคยและสะดวกกว่านี้ในตอน นั้นผมยังไม่รู้ว่าประเทศแห่งนี้กำลังจะ แสดงปาฏิหาริย์อะไรให้ผมได้เห็นขณะที่ กำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปยังโซนร้านค้าปลอด ภาษีผมก็บ่นกับภรรยาว่าประเทศไทยซับซ้อน เกินไปภาษาเราก็พูดไม่ได้ซาร่าก็พยักหน้า เห็นด้วยเราสองคนคุยกันด้วยยอกติดที่มีต่อ ประเทศนี้เมื่อไปถึงร้านค้าปลอดภาษีก็ เช่นกันขณะที่เลือกซื้อน้ำหอมหรือ ช็อกโกแลตผมก็ยังคงบ่นเรื่องป้ายราคาที่ ดูซับซ้อนและคำอธิบายของพนักงานที่เป็น ภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นมันน่าหงุดหงิด จริงๆแต่มีเพียงอีวานคนเดียวที่แตกต่าง ออกไปดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่ออยู่หน้า โซนจัดแสดงหุ่นยนต์เขาสนใจหุ่นยนต์ ฮิวแมนอยที่สูงกว่าตัวเองกำลังเต้นรำและ เคลื่อนไหวอย่างสง่างามเขาถูกมันสะกดจน อยู่หมัดผมมองนาฬิกาแล้วเร่งเหลือเวลาอีก แค่50 นาทีก่อนจะถึงเวลาขึ้นเครื่องนะ และในวินาทีนั้นเองขณะที่ผมเผลอไปชั่ว ครู่อีวานที่กำลังเดินตามหุ่นยนต์ก็หายไป ในฝูงชนตอนแรกผมคิดว่าเขาคงเดินตามหลัง อยู่ไม่ไกลแต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่ เห็นอีวานที่ใส่เสื้อยืดสีเหลืองเลยหัวใจ ของผมเริ่มเต้นรัวผมเริ่มตะโกนเรียกชื่อ อีวานแต่เสียงของผมก็ถูกกลืนหายไปในความ จอแจของสนามบินซาร่าหน้าซีดเผื่อส่วนผมก็ เหงื่อแตกพลักผมวิ่งไปถามคนรอบข้างแต่ ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือไม่ก็แค่ ส่ายหัวความสิ้นหวังเริ่มถาโถมเข้ามาใน สนามบินที่ใหญ่โตและผู้คนมากมายขนาดนี้จะ ตามหาเด็กคนหนึ่งเจอได้อย่างไรถ้าเป็นที่ อเมริกาคงจะรีบแจ้งตำรวจและประกาศผ่าน เครื่องกระจายเสียงแต่ที่นี่คือประเทศไทย เราไม่รู้ภาษา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องขอความช่วยเหลือ จากใครผมตะโกนสุดเสียงมีใครช่วยตามหาลูก ของเราหน่อยได้ไหมครับได้โปรดช่วยเราด้วย แต่ฝูงชนก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาเหมือน กำแพงดูเหมือนไม่มีใครหยุดฟังเลยตอนนั้น เองความทรงจำจากการเดินทางครั้งก่อนๆก็ แวบเข้ามาในหัวเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เคย เกิดขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่งในยุโรปกว่า จะแจ้งตำรวจประกาศตามหาและเจอตัวเด็กใน ที่สุดก็ใช้เวลาไปอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เราไม่มีเวลามากขนาดนั้นเวลาขึ้นเครื่อง ใกล้เข้ามาทุกทีและที่สำคัญที่สุดคือผม เป็นห่วงความปลอดภัยของอีวานภรรยาของผม พึมพำด้วยเสียงสั่นเครือคุณจำได้ไหมทลิป นี้อีวานก็เพิ่งเข้าห้องฉุกเฉินเพราะโรค หอบหืดกำเริบถ้าเกิดอาการขึ้นมาอีกจะทำยังไงทันทีที่ได้ยินคำนั้นผมรู้สึกเหมือน จะขาดใจอีวานเป็นเด็กที่หายใจติดขัดเวลา เครียดหรือหวาดกลัวตอนนี้เขาอยู่คนเดียว และกำลังหวาดกลัวถ้าอาการกำเริบขึ้นมามัน อาจจะอันตรายถึงชีวิตความสิ้นหวังถาโถม เข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ย้ายเรารู้สึกโดด เดี่ยวอย่างสิ้นเชิงในประเทศที่ไม่คุ้น เคยแห่งนี้เราดูไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญกับ อุปสรรคภาษาวัฒนธรรมที่แตกต่างและระบบที่ ซับซ้อนผมตะโกนดังขึ้นอีกถ้าเป็นที่ อเมริกาสถานการณ์แบบนี้ FBI คงเข้ามาช่วย แล้วแต่ที่นี่คืออะไรสนามบินสุวรรณภูมิ รอชื่ออาจจะดูอินเตอร์แต่จริงๆแล้วหา เด็กคนเดียวก็ยังไม่ได้ใช่ไหมผมสบถออก มาด้วยความโกรธนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รอบข้างก็พยักหน้าเห็นด้วยคนหนึ่งพูดยอก เย้ยว่าสนามบินในไทยก็แค่ใหญ่แต่ระบบ และหลวมอีกคนเสริมว่าสนามบินในเอเชียก็ เป็นแบบนี้แหละดีแต่เปลือกนอกคำพูดเหล่า นั้นยิ่งทำให้ผมโกรธมากขึ้นเราจะไม่ได้ รับความช่วยเหลือจากที่นี่จริงๆหรือเราจะ เจอลูกของเราจริงๆหรือซาร่าเริ่มสะอื้น ฉันได้ยินมาว่าถ้าเด็กหายในที่ใหญ่ๆแบบ นี้จะหาไม่เจออีกเลยในตอนนั้นเองบรรยากาศ ทั่วทั้งอาคารผู้โดยสารก็เต็มไปด้วยความ ตึงเครียดราวกับว่าความสิ้นหวังของเราได้ แผ่ขยายไปถึงคนรอบข้างและในตอนนั้นเอง เจ้าหน้าที่สนามบินที่ป้ายชื่อเขียนว่า อนันต์ก็เดินเข้ามาหาเราเขาพูดด้วยน้ำเสียง สงว่าใจเย็นใจเย็นนะครับเราจะเริ่มปฏิบัติการ ด้วยระบบวิทยุสื่อสารทันทีระบบวิทยุสื่อสารคืออะไรผมถามขณะที่เขากำลังกดหูฟัง อัลฟาบราโวชาลีเตรียมพร้อมเริ่มใช้ ระเบียบการความปลอดภัยเด็กในชั่วพริบตา บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกับ ทะเลที่สงบเงียบกลับกลายเป็นโหมด ปฏิบัติการรบในทันทีเจ้าหน้าที่รอบข้าง เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันเสียงศัพท์เทคนิค ดังออกมาจากวิทยุไม่ขาดสายผมถึงกับงงไป เลยเมื่อครู่นี้ผมยังวิจารณ์ระบบของ ประเทศนี้อยู่เลยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า กำลังจะเกิดเรื่องที่ต่างจากที่เราคิดไป อย่างสิ้นเชิงแต่ผมก็ยังคงครึ่งเชื่อ ครึ่งไม่เชื่อระบบที่เป็นขั้นเป็นตอนนี้ จะได้ผลจริงๆหรือเวลาผ่านไปเรื่อยๆแต่ อีวานก็ยังไม่ถูกพบตัวคุณอนันต์เริ่มยิงคำต้นของโรคหอบหืดของอีวานผมขอร้องอย่าง สิ้นหวังได้โปรดใครก็ได้ช่วยลูกชายผมด้วย เขาอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายคุณอันนั้น ตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจยืนยันแล้วครับ เจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กคุณสิริพอกำลัง เข้าถึงพื้นที่โปรดรอรับการติดต่อเสียง ของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจมันไม่ใช่การ ค้นหาอีกต่อไปแต่เป็นการเข้าช่วยเหลือผม กำวิทยุแน่นในที่สุดเรากำลังจะ ได้เจอลูกของเราแล้วใช่ไหมความคาดหวังและ ความกังวลว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดอีก ครั้งสลับกันไปมาซาร่าตัวสั้นอยู่ข้างๆเราสองคนกลั้นหายใจและจดจ่ออยู่กับเสียง ที่ดังออกมาจากวิทยุเสียงของเจ้าหน้าที่ สิริพระดังมาจากวิทยุมองเห็นเป้าหมายแล้ว ยืนยันเป็นเด็กที่ตามหากำลังเข้าใกล้ผ่าน จอภาพเล็กๆที่อยู่ไกลออกไปเราเห็นภาพของ อีวานเป็นลูกของเราจริงๆไหล่เล็กๆของเขา สั่นสถานจากการหายใจหอบเขากำลังสะอื้น ด้วยความหวาดกลัวเจ้าหน้าที่สิริพลคุก เขาลงตรงหน้าอีวานและสิ่งที่น่าทึ่งก็ เกิดขึ้นเธอเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็กไทยแบบ ดั้งเดิมด้วยเสียงที่นุ่มนวลตามด้วยคำพูด ปลอบโยนเป็นภาษาอังกฤษเราเห็นอีวานเริ่ม สงลงทีละน้อยคุณสิริตุ๊กตาช้างไทยออก มาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้อีวานดูเธอเริ่ม เล่านิทานสนุกๆและทำท่าทางประกอบเพื่อดึงดูดความสนใจของเขามันเป็นการเข้าถึงที่ ละเอียดอ่อนและเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เธอไม่ได้แค่พาเด็กกลับมาแต่ยังคำนึงถึง สภาพจิตใจของเด็กและพยายามทำให้เขาส่งผม เริ่มน้ำตาไหลไม่คิดว่าจะได้เห็นการดูแล ที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ไหลเล็กๆของอีวาน ค่อยๆผ่อนคลายลงเสียงร้องไห้ก็ค่อยๆเงียบ ลงและเขาเริ่มสนใจเรื่องเล่าของคุณสิริพร จอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์แสดงเวลาที่ผ่านไป7 นาที 2 วินาทีในเวลาเพียง7 นาทีเท่านั้นที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเราเดิน ตามการนำทางของคุณสิริพรไปยังที่ที่อีวาน อยู่หัวใจของผมเต้นรัวเหมือนจะระเบิดแต่ ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวังแต่เป็น ความหวังในที่สุดเมื่อเราไปยืนอยู่ตรง หน้าอีวานเด็กน้อยไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป เขากอดตุ๊กตาช้างไทยไว้แน่นและนั่งนิ่งๆอยู่ข้างคุณสิริพันธ์มันเป็นภาพที่น่า เหลือเชื่อจริงๆแดดดีอีวานกระโจนเข้าสู่ อ้อมกอดของผมเสียงเล็กๆและไออุ่นของเขา ส่งผ่านมาผมพยายามกลั้นน้ำตาแต่สุดท้ายก็ อดไม่ได้ที่จะกอดลูกแน่นแล้วร้องไห้ออกมา ผมก้มหัวให้คุณอันนั้นอย่างสุดซึ่งผมพูด จะไม่ดีกับคุณผมสงสัยในความสามารถของคุณ ผมขอโทษจากใจจริงคุณอานั้นยิ้มอย่างอบอุ่นคุณพ่อครับวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความปลอดภัยของเด็กไม่จำเป็นต้องขอโทษ ครับเราเข้าใจหัวคนเป็นพ่อแม่ดีคุณสิริพร ตรวจสอบอาการของอีวานการหายใจกลับมาเป็น ปกติแล้วค่ะแต่เราเตรียมเครื่องพ่นยาไว้ ให้เผื่อในกรณีฉุกเฉินผมพูดด้วยเสียงสั่น เครือตลอด 20 ปีที่ผมเดินทางมาผมไม่เคย เห็นการรับมือแบบนี้มาก่อนเลยประเทศไทย เหมือนกับกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคต จริงๆคุณอนันต์ยิ้มอย่างถ่อมตนเราเตรียม พร้อมสำหรับวันแบบนี้ทุกวันครับเพราะเด็ก เพียงคนเดียวก็แบกรับน้ำหนักของโลกทั้งใบ ไว้อีวานกระซิบกับผม Daddy ผมชอบประเทศไทย แล้วพี่ช้างก็น่ารักมากดูเหมือนว่าเด็ก น้อยจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของประเทศ นี้เช่นกันผู้คนรอบข้างที่เห็นการกลับมา พบกันของครอบครัวเราต่างก็ปรบมือให้นัก ท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เมื่อครู่นี้ยัง พูดจะเยาะเย้ยอยู่ตอนนี้ก็มีสีหน้าประทับ ใจนักข่าวเริ่มทยอยเข้ามาผมบอกกับพวกเขา ว่าสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้คือการผสมผสาน ที่ลงตัวระหว่างระบบที่สมบูรณ์แบบและหัวใจที่อบอุ่นของผู้คนนี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของสังคมที่เจริญแล้วพาดหัวข่าวเริ่ม ปรากฏบนจอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์สนามบินที่ ปลอดภัยที่สุดในโลกสนามบินสวรรค์รอนภูมิ ประวัติหาริ7 นาทีเพื่อปกป้องเด็กหนึ่งคน ระบบรับมือที่ทำให้โลกต้องตะลึงผมก้มหัว ขอบคุณคุณอานันต์และคุณสิริพรอีกครั้งการ รับมือของพวกคุณในวันนี้มันยอดเยี่ยม ยังไม่น่าเชื่อเป็นแบบอย่างที่ทั่วโลก ควรเรียนรู้ก่อนจะขึ้นเครื่องผมตั้งใจ แน่วแน่ว่าจะต้องบอกเล่าเรื่องราวที่น่า ทึ่งที่ผมได้ประสบในวันนี้ให้โลกได้รับ รู้ผมจะทำให้หลายๆคนได้รู้ว่ามีประเทศที่ มีระบบและหัวใจที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้อยู่นนสนามบินแห่งนี้ประเทศแห่งนี้ผมจะไม่มีวันลืม7 นาทีแห่งปาฏิหาริย์ที่ได้ประสบ มาเลยจริงๆประเทศไทยคือประเทศที่ใช้ชีวิต อยู่ในโลกอนาคตแล้วและที่สำคัญที่สุดคือ เป็นสถานที่ที่มีหัวใจอันอบอุ่นของผู้คน ปาฏิหาริย์ไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้าแต่เกิดจาก การเตรียมความพร้อมการฝึกฝนและหัวใจของ ผู้คนที่เชื่อมั่นและร่วมมือกันและใน7 นาทีหัดจันทร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนั้น มีหัวใจอันอบอุ่นของคนไทยที่ให้ความสำคัญ กับสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดอย่างเด็กคน หนึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้อยู่ด้วย ขณะที่เราเดินไปยังประตูขึ้นเครื่อง บรรยากาศรอบตัวได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เสียงจอแจที่เคยเป็นเสียงรบกวนบัดนี้กลับ ฟังดูเหมือนดนตรีที่มีชีวิตชีวาแสงไฟของ ร้านค้าต่างๆที่เคยทำให้ผมหงุดหงิดตอนนี้ กลับดูอุ่นและน่าเชื้อเชิญสายตาของผมมอง ผู้คนรอบข้างเปลี่ยนไปผมเห็นรอยยิ้มที่ เป็นมิตรของพนักงานเห็นครอบครัวชาวไทยที่ กำลังร่ำลากันอย่างอบอุ่นอีวานเดินจูงมือ ซาร่าอีกมือหนึ่งกอดตุ๊กตาช้างไทยไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยเขามองไปรอบๆด้วยดวงตาที่อยาก รู้อยากเห็นไม่มีความหวาดกลัวหลงเหลือ อยู่เลยรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเขาคือ เครื่องยืนยันที่ดีที่สุดว่าประเทศนี้ได้ มอบความปลอดภัยและความทรงจำที่ดีให้กับ เขาแล้วผมคิดผิดจริงๆซาร่าผมพูดกับภรรยา ผมมองประเทศนี้จากแค่เปลือกนอกตัดสินพวก เขาจากความไม่คุ้นเคยของตัวเองซาร่าพยัก หน้าเห็นด้วยฉันก็เหมือนกันค่ะที่นี่มี อะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆขณะเดียวกัน นั้นเองวิดีโอที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น คนนั้นถ่ายไว้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ออนไลน์อย่างรวดเร็ว 7 Minute Miracle in BKK และ Thailand Amazing Airport กำลังติด เทรนด์โลกคอมเมนต์จากทั่วทุกมุมโลกหลั่ง ไหลเข้ามาอย่างถล่มทลายนี่เรื่องจริงเหรอ 7 นาทีเนี่ยนะเหลือเชื่อความเป็นมือ อาชีพสุดยอดมากทั้งเทคโนโลยีและคนทำงาน ร่วมกันได้อย่างไร้ที่ติเจ้าหน้าที่ที่ เข้าไปปลอบเด็กคนนั้นสุดยอดมากเธอรู้วิธี รับมือกับเด็กๆอยากไปเที่ยวประเทศไทยเลย ประเทศที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของ เด็กขนาดนี้ต้องเป็นประเทศที่ดีแน่ๆข้อความเหล่านั้นสะท้อนความรู้สึกของผมทุก อย่างโลกกำลังได้เห็นสิ่งที่ผมได้ประสบมา กับตาตัวเองเมื่อเรามาถึงหน้าประตูขึ้น เครื่องพนักงานภาคพื้นดินคนหนึ่งยิ้มให้เรา ยังเป็นมิตรเธอมองมาที่อีวานแล้วยื่น ถุงเล็กๆให้สำหรับนักเดินทางตัวน้อยค่ะ เธอกล่าวเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงไทยที่น่า รักข้างในถุงนั้นมีขนมไทย 2-3 อย่างและ พวงกุญแจรูปช้างเล็กๆมันเป็นเพียงของเล็ก น้อยแต่สำหรับเรามันคือความใส่ใจครั้งสุดท้ายที่ตอกย้ำความประทับใจของเราให้ลึก ซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกเรากล่าวขอบคุณซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าด้วยความซาบซึ้งใจเมื่อเครื่องบิน ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าผมมองลงไปยังแสงไฟยาม ค่ำคืนของกรุงเทพที่ค่อยๆเล็กลงผมรู้ทัน ทีว่าการเดินทางครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลง มุมมองของผมไปตลอดกาลประเทศไทยไม่ใช่แค่ ทางผ่านอีกต่อไปแต่เป็นสถานที่ที่สอนบท เรียนล้างค่าให้กับผมผมได้เรียนรู้ว่า ระบบที่ดีที่สุดในโลกจะไร้ความหมายหากขาด หัวใจของผู้คนที่ขับเคลื่อนมันและที่นี่ ที่ประเทศไทยผมได้เห็นการผสมผสานที่ สมบูรณ์แบบของทั้งสองสิ่งผมให้สัญญากับ ตัวเองในใจเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งไม่ใช่ในฐานะนักเดินทางที่รีบร้อนแต่ในฐานะ เพื่อนที่ต้องการจะเรียนรู้และสัมผัสความ งดงามของประเทศและผู้คนให้มากกว่านี้ ปาฏิหาริย์7 นาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ใช่แค่การตามหาเด็กที่หายไปเจอแต่คือ การค้นพบหัวใจอันยิ่งใหญ่ของประเทศที่ ซ่อนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและหัวใจดวง นั้นก็ได้มอบความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เลือนให้กับครอบครัวของเราเรื่องราวในวัน นี้เป็นอย่างไรบ้างครับนี่คือเรื่องราว ปาฏิหาริย์7 นาทีที่เกิดขึ้นนสนามบิน สุวรรณภูมิที่ซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงจุด พักเครื่องเท่านั้นแต่กลับกลายเป็นเวที ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันของ เทคโนโลยีล้ำสมัยและหัวใจที่เปี่ยมด้วย ความเมตตา เพื่อปกป้องเด็กน้อยเพียงคนเดียวระบบการ รับมือที่ทำให้โลกต้องตกตะลึงและหัวใจอัน นอบอุ่นของคนไทยที่มองเห็นชีวิตเล็กๆว่า มีความสำคัญเทียบเท่าโลกทั้งใบได้สร้าง ประวัติที่แท้จริงขึ้นมาคุณผู้อ่านคิดว่า อะไรคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในความ เป็นไทยกรุณาแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้าน ล่างนี้ได้เลยครับและโปรดแบ่งปันเรื่อง ราวที่น่าประทับใจนี้ให้กับครอบครัวและ เพื่อนๆของคุณเพื่อส่งต่อหัวใจอันบอบ อุ่นของประเทศไทยให้กว้างไกลออกไปขอบคุณ ที่ติดตามเรื่องราวมาจนถึงตอนจบ